สบายดี สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสาวขนห้วยยาง มื้อนี้สาวขนห้วยยางกะอยู่เพื่อนอยู่ซานเนาะบ่ได้ไปใส่มื้อนี้ มื้อนี้สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ ของกินหลายได้มื้อนี้ เข้าครัวตอนแลงๆ นี่ก็สิเป็นแมงคาม ต้มอยู่นี่ก็สิเป็นแจ่วกบ อาหารบ้านเฮาเนาะโอ้ย หมักถั่วแนวกินกับอะ ลองซีมันก่อน อยากกินข้าวแล้ว
มันมากินแม่บอกอ้วน อ้วน อ้วน มันไปกินแม่ข้าวลูกแกงเฮ็ดแต่ บอกมาเฮ็ดมันกินข้าวเองค่ะ
อันนี้ก็เป็นผักพังโอ้ พังใส่แจ่วกบเนาะ
กินบ่
หมักแตง กินกับแจ่วกบ แซ่บๆ
ข้าว กินได้แม่
ทางนั้นเพิ่นก็เอิ้นกันกินข้าวกระถึกเนาะ
ข้าวแกงเฮ็ดเลยนี่
เฮ็ดกินท่าพ่อแม่เนาะ โอ้โหจักโมงพ่อแม่สิมา ตอนนี้ก็ สี่โมงซ้อนห้าโมงเลย เฮ็ดกินแรงแต่แต่ข้าวสาวคนบ่ได้นึ่งเนาะเพราะว่า พ่อแม่นึ่งมาแต่นาสาวคนเฮ็ดกิน
ต้มข้าวไว้เพิ่มเป็น
เฮ็ดกินตอนแรงๆหมักแตงกับหมักถั่วกินกับแจ่วกบ โอ้ย
เจ้าน้ำต้ม
โคตรแซ่บเลยแหละ
น้ำต้มได้น้ำห่อได้แม่แก้วน้ำ
อันนี้เป็นหมากริมไม้เนาะ
เฮ็ดรถกระดูกอะไรอีห่า
โอ้ บ่อนซอยกะตั้มต่ำเคียงก็ได้ อยากแก่แล้วบ่จ๊ะ หน่วยบักใหญ่ๆหนึ่งครับทางยังบ่แก่ คุ้มอยู่จังสิ แจ่วกบกินกับหมักริบไหม้โอ้ย
เห็นบ่
โคตรแซ่บเลยแหละ ผู้ใดที่หมักแจ่วกบมากินนำสาวขนเด้อ หน้าคือกบก็ยังกินกบอยู่เนาะ <laughs> แจ่วกบขั่วแมงคาม อาหารแซ่บๆ แนวหมักซอยหลายๆรส อยู่บ้านอยู่เฮือนเนาะ ได้กบมาตั้งแต่เซโนพู้นแหละเนาะ เพราะว่าสาวขนไปเซโนมื้อนี้ น้ำกระบกเลย ไปเซโนไปซื้อขาตั้งกล้องเนาะ อย่าโฟกัสทางหลังเฮือนเด้อ <laughs> เพราะว่าอันนี้เป็นขกซีขกซีน้อยเดี๋ยวก็กระซ้ำกระซ้ำสีเข้า หกหกเฮือนผู้สาวก็ได้ ไปซื้อขาตั้งกล้องเนาะก็มี พ่อทั้งฝั่งไทยเพิ่นฝากเงินมาให้สาวขน หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทเนาะ เพิ่นฝากมาให้สาวขนซื้อขาตั้งกล้องแล้วก็ ซื้อแนวอยู่แนวกินสาวขนก็ซื้อกบมาแจ่วแล้วก็ซื้อเครื่องใช้ของซอยนำเพิ่นบอกเนาะ สาวขนก็ได้ซื้อขาตั้งกล้องกับ สองแสนเนาะ แล้วก็ ซื้อส่งกับเสื้อกะ ส่งกะโตละแสนปลายเสื้อกะโตละเจ็ดสิบห้าเนาะ กะลูกสาวกะขอบบุญขอบคุณพ่อหลายๆเด้อที่ส่งเงินมาให้ลูกสาวซื้อขาตั้งกล้องเนาะกะเพื่อความสะดวกสบายของลูกสาวเนาะเพิ่นกะ ใจดีกับสาวขนหลายหลายเนาะบ่ว่าสิ ซื้อของอยู่ของกินยามสาวขนดำนาแล้วกะ วันเกิดหยังเพิ่นก็ฝากเงินมาให้เนาะเพิ่นก็ใจดีกับสาวขนหลายหลายแล้วกะ ที่ที่เพิ่นเคย ฝากเงินมาให้สาวขนกับน้องปานีซื้อ สินหน่งหั้นแหละเนาะกินหมูกระทะหั้นกะมีพ่อผู้เดียวแหละเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้ก็ได้ พ่อให้ลูกสาวมา ส่ำนี้กะขอให้ไหลคืนหาพ่อร้อยเท่าพันเท่าเด้อขอให้สุขภาพพ่อแข็งแรงเนาะ ลูกสาวก็ว่าบ่เป็นปานใด ลูกสาวก็สิมาเฮ็ดกินต่อเนาะสิเฮ็ดกินต่อบัดนี้เพราะว่า น้ำต้มกบสาวขนกะ บกแล้ว แจ่วกบ เอากะสิขั่วแมงคามต่อเนาะ เฮ็ดกินได้มื้อนี้ เฮ็ดกินท่าพ่อกับแม่ ตอนนี้เนาะสาวคนก็เฮ็ดกินแล้วแล้ว แต่งแล้วเนาะนี่ก็เป็นขัวแมงคาม แจ่วกบ หมักถั่วหมักแตงเนาะ หมักริมไหม้โอ้ยกินกับแจ่วกบแซ่บๆสาวคนก็สิเฮ็ดท่าพ่อแม่เนาะมาเนาะจักหน่อยพ่อแม่ก็มาแล้วก็ มากินนำกันเลยเนาะสีสัน อ้ายน้ำลายไหล แซ่บบอกได้เลยว่าแซ่บเนาะ <laughs> มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำสาวคนเนาะ กล้องกะอยากเป็นมัวมัว มากินข้าวนำกันเด้อเพราะว่า แม่สาวคนก็มาแล้วเนาะแต่เพิ่นกินข้าวมาแต่นะเจ้ากินข้าวยังแม่
แจ้งถาม
แม่กินข้าวกับแจ่วแมงคำแต่สาวคนก็แบ่งไว้เนาะเพราะว่า หากแบ่งไว้มันก็สิบ่แซ่บคือกินตอนนี้เนาะ พ่อกับแม่ผัดพ่อบ่เข้ามาเนาะมื้อนี้สาวคนก็เลยโทรบอก กินข้าวคนเดียวถ่าจนค่ำ จนหกโมงปลาย โพดว่า รอเกอร์ซื่อๆเนาะกินข้าวคนเดียว ไม่ไงแม่
โอ้ยอิ่มกินขอกบ่ขอกกินกับแซ่บอะไร
ทำเผ็ดกินแซ่บๆนี่ค่ะ
แซ่บกูก็อิ่มกูก็กินข้าวกินข้าวแซ่บสองมื้อเลยกิน
แม่แบบอิ่มผักเลย
กินข้าวจนว่าอิ่มอยากข้าว
หมักอิ่มมันแซ่บๆ ตามไปด้วยหมักถั่ว หมักแตง แจ่วกบก็มันสิจ้ำกินได้ สดกิน เพราะว่าสาวคนแจ่วลายเนาะบ่แม่นแบบบ่ได้ลายเนาะ อยากเข้าแฮง ถ้าพ่อกับแม่จนค่ำ เพิ่นมาฮอดเพิ่นว่าแม่กินข้าวได้วะ พ่อก็บ่ได้มาเนาะ แบบนี้ลูกก็กินคนเดียว ของหมักพอชาวคน คือหมักดินไหม หมัก หมักแตงนี่น้องดนกับแม่ ชาวคนหักหมักเบิด เพราะว่าเป็นคนกินแบบบติแนวกินมันยังกินเบิดคุอย่าง แซ่บแห้งแจ่วกบ กินกับหมักอื่นไม่ ถ้าคนหมักชุดๆแบบกินดีดอกก็ได้นะคะหมักแห้งแบบ มันคมบ่แห้งนะมันแซ่บ บอกเลยว่าแซ่บ มาลองซิมาจะคำแม่ แม่ก็อิ่มคักไอ้ว่ะ
กินกินเป็นน้ำค้างใช่ไหม
กินได้ไหมคำได้ไหม นี่หนักทางเขาได้
ถือลายแล้วแม่คาม
ซื้อหาพันกีบ
จากโตลายบ่
หาโต
หาตัวตะพาน
เขาให้
มาเด้อมาเด้อ กินข้าวเด้อ
กินข้าวน้ำกันเด้อ
แถวขวดไม่ข้ามแม่กินแต่มาแต่หน้าอิ่มเลย
แม่กินอิ่มแล้วเนาะ
มันไปใช้รักษามันไปใช้
ฉันโน้
บ่ได้ยังติ
ได้เด้อ เฮ้ยได้เลย
หืม
เฮ้ยได้เลยเด้อ
โอ้เท่านั้นแหละ
อืมสามศพกู หาใหม่ก็แซ่บแซ่บมาเออ น้องบอกใหญ่เนาะ
ว่าพอเออ แล้วจะงอกแล้วกูไปหาละมา
อืมเสียดายเลยหาหลงช้าเห็ดกินค่ะ
อืมชาโทรศัพท์ให้เรา
ไม่ใช่ กินข้าวก่อน
เอามันอยากเขามาเลี้ยงมันควาย
โอ้ยเขาก็อยากข้าวเขากินข้าวกับต้มหมี่
กูจะเฮ็ดเอาไว้ ไปเลี้ยงควายเห็นเห็ดละโงกแกงกิน
อืมให้ดูออกนะแม่
ละโงกเห็ดปวกหาบ่เห็นเห็ดปวก
อยากไปหาเดี๋ยว
บ่มีกินกันดอนนี่มี เอาเงิน
เขาจะกินก้อยอันนี้คือจะแซ่บ เขาเห็ดว่าเป็น
ก็มาใหม่นี่
อืม แต่เขาใส่ยังไง
เออ เออยังก่อนยังก่อนเลย
นุ่งปะ
อืมอันนี้ตี เป็นต่อ ขอแซ่บสองมือเลย แต่เก่าแซ่บไปได้
กินข้าวแซ่บบ้ากินข้าวแซ่บก็ว่าเจ้านี่
เอ้า ขอแซ่บไปสองมือเลย
ถ้าคนจะกินอิ่มไหมเนาะเพราะว่ากินผู้เดียวก็รู้ใส่รู้ใส่อยากข้าวแห้งเนาะ แซ่บแห้ง กินข้าวผู้เดียวแม่ก็กินแต่ขวดมังคาน้ำน้อยหนึ่ง กล้องกันเลยให้พัดหน้าเห็นตามืดเลย เอาเลยเนาะคลิปนี้สาวคนก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อถ้าผิดพลาดประการใดสาวคนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะคันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวคนในคลิปอื่นอีกเนาะ สุดท้ายท้ายสุดก็สบายดีสวัสดี